คำสอนหลวงปู่ดู่ มรดกที่หลวงปู่ได้มอบให้กับลูกหลาน ข้อหนึ่ง หลวงปู่ให้เน้นการปฏิบัติภาวนา ท่านจะภาวนาพุทธังธัมมัง สังฆัง ในใจเสมอ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เพื่อให้จิตเกาะกับพระรัตนตรัย ข้อสอง การสวดคาถามหาจักรพรรดิ ท่านแนะนำให้สวดเป็นนิจ ท่านเชื่อว่ามีอานุภาพมาก สามารถปรับภพภูมิให้กับสัตว์ทั้งหลาย และยังช่วยหนุนดวงชะตาให้ผู้ที่สวดอีกด้วย ข้อสาม เรื่องของกรรมและบุญบารมี ท่านสอนว่ากรรมเป็นของกลาง ใครทำกรรมดีก็ได้ดี ใครทำกรรมชั่วได้ชั่วแน่นอน ให้สร้างบารมีไปเรื่อยๆ อย่าหยุด ท่านเน้นในเรื่องทานศีลภาวนามากๆครับ ให้หมั่นอธิษฐานจิตและแผ่เมตตาให้บ่อยๆ จะช่วยเสริมบุญบารมีและแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ข้อสี่ การไม่ยึดในวัตถุมงคลและปาฏิหาริย์ ท่านว่าพระอยู่ที่ใจ ไม่ใช่องค์พระเป็นเพียงเครื่องระลึกนึกถึงเท่านั้น ข้อห้า การมองโลกในแง่ดีและปล่อยวาง ท่านสอนให้เข้าใจเรื่องการเกิด ตั้งอยู่และดับไป เป็นเรื่องจริงที่ปกติอย่างมาก อย่าไปยึดไปติดเสีย ข้อหก ความกตัญญูและการทำบุญกับพ่อแม่ ท่านเน้นย้ำถึงความสำคัญของการดูแลปฏิบัติพ่อแม่ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่สุดครับ และข้อเจ็ด การยอมรับความจริง และการใช้ชีวิต อย่ากลัวตาย ท่านสอนให้เข้าใจธรรมชาติของการเกิด แก่ เจ็บ ตาย ให้เตรียมความพร้อมด้วยการสร้างบารมีอย่างต่อเนื่องครับ และนี่คือมรดกธรรมที่หลวงปู่ดู่ได้เมตตาฝากไว้ให้กับลูกหลาน กับผมขอให้เพื่อนๆพบเจอแต่ความสุข พ้นจากความทุกข์ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ